สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ ป๋าดาก Official ครับ เอาบอกให้ดื่มน้ำเดี๋ยวก่อนใจเย็น นะวันนี้ก็เหมือนเดิม นะครับก็ประกอบอาหารทำอาหารทานกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้มีพิเศษหน่อยหนึ่ง นะ พิเศษหน่อยหนึ่งนะครับเป็น เมนูที่ ค่อนข้างที่จะกินยากสักหน่อยนึง นะ กินยากสักหน่อยหนึ่งคือถ้า ถ้าไม่นั่นจริงๆก็ไม่ไม่ทำเมนูนี้นะครับเพราะว่า ขั้นตอนเขาเยอะ นะครับขั้นตอนเขาเยอะ เมนูที่ว่านั้นก็คือ แอนแอน ลาบปลาตองพี่น้อง ไหน ปลาตองแก่กำลังงามๆใส่กำลังสวยๆ ครับ ไปตลาดมาบางหัน ใส่กำลังสวย ปลาตองแก่ นะครับ เป็นเมนูกินยากแต่ว่า หลายๆคนก็ชอบที่จะทำกัน นะครับเพราะว่า นั่นแหละ มันอร่อย นะครับวันนี้ก็จะขอดเกล็ดก่อนนะครับไม่ไม่ไม่ วันนี้จะเอาทั้งหนังเลยนะ ไม่ไม่เอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียววันนี้ขอดเกล็ด การขอดเกล็ดปลาตองแกก็ไม่ยากหรอกครับแช่น้ำแล้วก็ เอา ช้อน ก็ค่อยขูดออก มันจะได้ไม่กระเด็น นะ นะครับ มันจะได้ไม่กระเด็น ไม่งั้นก็กระเด็นทั่ว พื้นถ้าใส่เขียงแล้วขูด ขาวไปหมด มันดูไม่สวยนะ รอสักครู่ให้จัดการเอา เกล็ดแล้วก็เอาเนื้อเข้าออกมาก่อนนะครับสักครู่นะครับ ได้มาแล้วครับเนื้อปลา เนื้อปลา ครับ ความจริง
ทำกี่ตัว
ว่าจะทำแค่นี้อันนี้ไม่จะใส่ตู้ไว้
เอาหมดเลย ทำสุกไว้มันก็ไม่เป็นไรหรอก ในตู้ไว้ก็ที่นั่งเลยค่ะ นี่ทำไว้ฉันกินได้ไหมน่ะ มันก็ที่นั่งเลย มันก็ไม่สุก
เนื้อปลาที่เราสับแล้ว นะครับก็ สามตัว ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะ นะครับก็เยอะพอสมควรอยู่ นี่ นะครับก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรอยู่นะ เดี๋ยวสับข่า นะครับไม่รู้ว่าที่อื่นใส่หรือเปล่าข่านะครับแต่ว่า ของป๋าดากต้องใส่ข่านะครับ ก็จะได้ ลดความคาวลงไปมั่งแต่ที่อื่นเขาบอกว่าพอใส่ข่าเข้าไปเขาว่าจะทำให้มันเนื้อปลา มันจืด ไม่เป็นไรไม่จืดหรอกครับ มันแล้วแต่ชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นแหละนะครับแต่ว่าส่วนอื่นส่วนมากก็เห็นใส่ส่วนไหนอยู่นะ นะครับสำหรับข่า
กะเพราอัน
สับข่าจังหน่อยครับพี่น้องครับ กำลังต้มน้ำปลาร้าอยู่
น้ำคุณอีกแล้ว
น้ำ ต้มปลาร้านะครับแต่ว่า ต้องรอให้น้ำต้มปลาร้าเย็นๆลงตัวเย็นตัวก่อนนะครับไม่ใช่ว่าใส่ตอนนี้เนื้อปลาจะฝ่อนะครับ ปลาร้าถ้าปลาร้าอร่อย มันก็จะอร่อยด้วยนะครับสำหรับลาบปลาตอง นะครับ แต่ว่า ข้อสำคัญก็คือ อย่าให้น้ำร้อน นะครับอย่าให้น้ำปลาร้าร้อนให้น้ำอุ่นๆก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าร้อนอย่างนี้ก็ เนื้อปลาฝ่อแน่นอนนะครับ มันจะสุกก่อนแล้วมันจะไม่อร่อย นะ เนื้อปลาจะฝ่อๆเป็น เป็นดอก ไม่สวยไม่ไม่อร่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครจะทำก็ ให้ต้มน้ำปลาร้าไว้ก่อน นะครับ ให้ต้มน้ำปลาร้าไว้ก่อนให้ อุ่นๆก็ยังดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อปลามันสุกซะก่อนนะ คน เนื้อปลา กับน้ำปลาร้าให้เข้ากัน ให้เหนียวเหนียว นะ ก็ดูว่าเรากินกันกี่คนนะครับถ้ากินหลายคนก็อาจจะ อาจจะเพิ่ม ความเหนียวอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้ากินน้อยคนก็ นะสำหรับใครชอบที่กินกินดิบนะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าข้ามเข่าหัก ตุย ตุยจนข้ามข้ามเข่าหักคนว่า นะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองดูว่าจะเป็นเช่นไรไม่ผมจะไม่ตำนะครับผมจะไม่โขลกเพราะว่า เรา จริงๆเห็นเขาทำเขาก็โขลกให้ เหนียวๆแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเหลวๆนะครับ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วก็นั่น อันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นแบบเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ของป้าดาจะจะทำเป็นห่อหมกนะครับ จะทำเป็นห่อหมกนะ ก็เลยจะไม่ทำให้เหลวมากนะครับจะทำห่อหมก หมกลาบปลาตอง นะหมกลาบปลาตอง นะครับดูสิว่า พอใช้ได้หรือยัง อีกหน่อยนี่ อีกหน่อยนึงนี่แหละครับที่ว่า มัน ใช้เวลาก็เพราะอย่างเงี้ย นะ แต่ถ้าเราคาต้มน้ำปลาร้าไว้รอเลยมันก็โอเค นะครับ ต้มน้ำปลาร้าไว้รอเลยมันก็โอเค นะ
ถอยถอยถอย
น้ำปลาร้าก็ยังถือว่าร้อนอยู่ไม่ไม่งั้นมันจะทำให้
อะไรคะ
ไม่ถูกใจเราเอาไม่ถูกใจคนทำว่างั้นเถอะนะ
จะตามทำไมจะตามทำไมนักหนา ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
เอา อย่าใส่ทีละเยอะนะครับค่อยๆใส่ทีละน้อยๆแล้วก็ คนให้มันเข้าๆกันนะ ตีให้มันเข้าๆกัน เนื้อปลากับน้ำปลาร้า
ใส่ถ่านอีกไหมอ่ะ ใส่ถ่านอีกไหม
เดี๋ยวจะดูไม่ไม่ใส่หรอกนะคงจะพอท่านรู้ นะจะใส่จะใส่น้ำปลาร้าทีละเยอะนะครับถ้าใส่ทีละเยอะๆมันตีไม่เข้านะครับจะตีไม่เข้ากัน นะครับเนื้อปลาจะไม่ฟู นะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำ เนี่ยเนื้อปลาก็จะเหนียว นะครับฟู อันนี้ก็คือสูตรรุ่นต่อรุ่น นะ รุ่นต่อรุ่น นะครับ ถ้าน้ำปลาร้าดี นะ ลาบปลาก็จะอร่อย นะครับน้ำปลาร้าดีน้ำปลาร้าดีก็ลาบปลาจะอร่อย จะไม่เหม็นนะครับจะไม่เหม็นจนเกินไป นี่อะไร เอาให้ปวดแขนกันไปข้าง เอานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ คน เนื้อปลากับน้ำปลาร้าให้ได้กันซะก่อนเดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะจ๊ะ สำหรับการ นั่นก็เอาประมาณนี้นะครับ ไม่เหลวจนเกินไป ไม่นั่นจนเกินไปนะครับก็ เอาประมาณนี้นะก็ปรุงรสเลยนะครับ แต่ลงไปก่อนเพื่อนก็คือ มะนาว นะครับน้ำมะนาว พอก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวไป นะ ตามติดด้วย พริกป่น นะครับ พริกป่นก็ อาจจะเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นเป็นลาบถ้ามันไม่มันไม่จี๊ดจ๊าดมันก็จะไม่อร่อย นะครับก็ให้มันจี๊ดจ๊าดหน่อย นะที่ขาดไม่ได้เลยก็นี่ นะครับของอร่อยประจำทุกครอบครัวนั่นใส่เข้าไป นะจ๊ะ แล้วก็ข้าวคั่ว นะ ข้าวคั่วนี่ตามอัธยาศัยก็แล้วกันนะ ตามอัธยาศัยก็แล้วกัน นะเพราะว่าเราจะไปตั้งไฟอยู่ข้าวคั่วมันแตกออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ เนื้อปลา น้ำปลาเข้าไป คิดว่าคงจะน่าอยู่ นะ มนุษย์เข้าไปเลยครับทีนี้ มนุษย์เข้าไปเลยครับ นะ เป็นได้พี่น้องไปตะกินได้บ่ลาบปลาตอง นะ ไปตะกินได้บ่ ส่งคือในบ่เนาะสูตรป๋าดากนี่เนาะ ไม่ต้องไอ้นั่นนะครับเพราะว่าเราทำกินเราไม่ได้ทำขายสุขภาพอนามัยก็เป็นของเราเพราะฉะนั้น เราก็คิดว่าเราสะอาดพอสมเราอาจสะอาดพอสมควรอยู่การชิมการชิมลาบปลาตองก็ชิมแบบนี้ การชิมลาบปลาตองก็จะชิมแบบนี้ นี่ตุ้ย เล็กน้อย มันไปหน่อย แล้วก็ น้ำมะนาวอีก นะ น้ำมะนาวอีกหน่อย นะครับทีนี้ก็ ผักลงเลย นะครับผักลงเลย ผักทั้งหลายทั้งปวง โคเลโคเลให้มันเข้ากัน นี่ โคเลโคเลให้มันเข้ากันวันนี้ใส่ผักแพรวด้วยนะลาบ นะใส่ผักแพรวด้วยหอมห่วยๆเลย นะครับใส่ผักแพรวด้วย หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะพูด อืม บ่แซ่บกับไปโรงพยาบาลกันแล้วบ่พี่น้อง แม่นว่าแต่แมวว่า
อะไรคะ ดูว่าอะไรคะ
แมวว่าบ่แซ่บกับไปโรงพยาบาลตอนแล้วแอ้ว่าซั่น สะระแหน่ นะครับใส่เข้าไป
มาดูพ่อทำอะไรมาดู
ใส่เข้าไป
มาดูพ่อทำอะไรมามาดูเร็ว
สะระแหน่ใส่เข้าไป
มาดูพ่อทำอะไรมาอันนี้
ใส่แหน่เข้าไป
อันนี้มา
นะ
ทานใส่ไหมมันหมดแล้วมั้งนั่นน่ะ
สุกอยู่หรอก เดี๋ยวเธอดูเองหรอก ใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง เอาแล้วบานเอาแล้วบาน
มาเร็วมานี่มาพ่อมา เร็ว มา
ห่อครับบานห่อ
ห่อเบนหรือห่อ
ห่อนี่แหละ มันเยอะอยู่ อืม ห่อครับห่อ
หมดแล้ว นี่ขนาดดีๆ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ คุณจะกินอะไรอีกคะแม่ยังไม่ได้กินสักคำเลยนะ
หนึ่งหมก
พ่อกับแม่ยังไม่ได้กินสักคำเลยนะ
หนึ่งหมก เอียง เป็นเอียงเอียงอย่างสี่ สี่เป็นกันนะ อ้าว สองหมก นะ หมกนี้ก็จะพิเศษหน่อยนึง อลังการงานสร้างนิดๆนะครับ โอ้ย ของแสบพี่หน่อยพี่น้องเอ้ยอย่าไว้สันยังสี่ถอยขูดคักๆซะเถอะเออให้ขูดคักๆซะเถอะ เออ เกินว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดแค้นซะ ลาบปลาต้องนี่ นี่นะครับ เรียบร้อย กว่าจะได้กินนี่รอเข้าไปชั่วโมง นะ ได้กี่หมกได้สี่หมก สวยๆสี่หมกสวยๆใหญ่ๆ เสร็จเรียบร้อยครับ สีหมด ไปตั้งไฟกัน นะ เดี๋ยวมาดูผลงานตอนที่ เดี๋ยวค่อยมาดูผลลัพธ์ตอนที่เขาเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปตั้งไฟก่อน รอสักครู่นะครับ ก็ ข้าวเช้าสายๆมาครับ แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวาน นะครับแกงเห็ดเผาะใส่ผักหวาน นะนี่ ฝีมือคุณแม่บ้านนะแกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานแล้วก็ ลาบปลาตอง ฝีมือคุณพ่อบ้านเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย นะครับนะ ก็ ผักพื้นบ้านเรานี่แหละยอดสะเดาดอกแคนานะครับ อาหารง่ายๆพื้นบ้านพื้นบ้าน นะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับสองคนตายายเหมือนเดิม นะครับ ก็อร่อยอยู่ นะ นะครับมาทานข้าวด้วยกันครับ กินข้าวด้วยกัน นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่กินให้ดูหรอกไม่กินให้ชม อาย นะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมเข้าไป ติดตามกดไลค์ให้เหมือนเดิมขอบคุณครับ